สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนๆแบบไดทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาที่ถ้ำนาคราชนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปบนนะครับ เขา ไปดูถ้ำนะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำนาคราชนะครับ เป็นถ้ำที่มีองค์ปู่นะครับ พญานาคราชนะครับ อยู่ในถ้ำนะฮะวันนี้บันไดนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ ขั้นนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับผม ตามมาครับ อันนี้จะเป็นนะครับระฆังนะครับ ผมระฆังที่ก่อนจะขึ้นไปนะครับ จะให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เคาะนะครับ ไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเสริมบารมีนะครับของท่านผู้ชมนะครับ หรือคนที่ศรัทธาในสิ่งที่มากราบไหว้เคารพบูชานะฮะวันนี้เราไม่ได้เปิดปมของพญานาคนะครับ แต่เราจะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้ครับผม ตามผมกันมาเลยครับไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ข้างบนนะครับ จะมีทางลาดชันนะครับ ลาดชันมากนะครับ ต้องค่อยๆระวังนะครับ ฝนตกเหมือนกันนะฮะต้องค่อยๆระวังด้วยนะครับ จะมีศาลานะครับ พักนะครับกลางช่วงนะครับ เป็นบาง น่าจะประมาณสิบผมคิดว่าน่าจะประมาณสิบยี่สิบขั้นนะได้พักครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมตอนเดินขึ้นมาใหม่ๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ ที่ตากล้องได้ยืนถ่ายนะฮะจะที่จะมันจะมันจะอยู่ลุมหน่อยนะฮะแต่ข้างบนนี่เริ่มชันขึ้นมาเรื่อยแล้วเริ่มชันขึ้นมาเรื่อยนะฮะในถ้ำนะฮะผมเดินขึ้นมา <laughs> ตอนนี้โคตรเหนื่อยนะครับ แล้วก็โคตรหอบเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับศาลาพักนะครับศาลาแรกนะฮะเป้าหมายของเราคืออีกศาลาที่หนึ่งนะฮะไปขอบคุณนะครับแฟนๆแบบไดทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามนะครับ ช่องแบบได official นะครับผมเดี๋ยวแพนกล้องให้ท่านผู้ชมดูหน่อย บรรยากาศด้านล่างนะครับ เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยนะฮะจะเริ่มสูงนะครับ ทางนี่เริ่มลาดชันแล้วนะฮะขอฝาก เอฟ ซี นะครับ ใครที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมอยากมาที่วัดนี้นะครับ มาได้เลยครับ มารับชมนะครับถ้ำนาคราชนะครับ ข้างบนนะครับสองร้อยยี่สิบสี่ขั้นนะครับ ตามผมขึ้นมาครับนะครับผมเต็มเลยนะฮะ มีอยู่ประมาณเกือบร้อยกว่าตัวนะครับ ที่มาอาศัยอยู่ที่ถ้ำนาคราชแห่งนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นบันได ศาลาพัก ศาลาพัก ชั้นที่สองนะครับ โอ้โหเหนื่อยหอบนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตากล้องอ้าปากเลยนะฮะ <laughs> นะครับอันนี้เป็น เป็นหิน เป็นหินเขาที่เขาระเบิด ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับที่พระอาจารย์แกบอกนะครับ <sighs> สุดๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไป ขึ้นไปอีก สุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นบันไดขึ้นมาแบบชันเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าองค์ ปู่เทพโลกอุดรแล้วนะครับ สุดๆแล้วครับสุดๆแล้ว ตามผมมานะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเปิด นะครับเปิดโชคลาภนะครับบารมี สองครั้ง สามครั้งนะครับ ไปตามผมขึ้นมานะฮะ หลวงพ่อเทพโลกอุดร นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับขึ้นมายังเป้าหมายนะครับอันนี้คือหน้าถ้ำนะครับนาคราชนะครับผม แล้วองค์ที่ ท่านประทับนั่งอยู่อันนั้นคือองค์ปู่มุจลินนะครับนาคราชนะครับ วันนี้ ผมดีใจมากนะครับที่ได้ขึ้นมานะครับบนหน้าถ้ำแล้วแล้วก็ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้แล้วนะครับไปเราไปชมในถ้ำกันก่อนแล้วกัน นะฮะ ค่อยๆเดินนะครับตากล้องครับ โอ้โห สุดๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ เรามาถึงถ้ำนาคราชแล้วนะฮะ สุดๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมให้ทายว่ามีอะไรอยู่ในถ้ำนะฮะ แล้วก็เป็นสีดำนะครับเป็นสิ่งที่งดงามและละเอียดอ่อนมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปชมกันดูแล้วกันไป ตากล้องมา เรา บุกเข้ามา โอ้โห อย่างงามเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มืดๆหน่อยนะฮะ มืดหน่อยนะครับผม นะครับ องค์ปู่พญานาคนะครับองค์ปู่ คำแสนนะครับ เจ็ดเสียนนะครับขึ้นแผ่พังพานบนโขดหินนะครับผม ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ตรงณตรงนี้นะครับจะเป็น บ่อนะครับเป็นบ่อหลุม ที่มีถ้ำขนาดเล็ก ซึ่งเกิดขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างในถ้ำนะฮะ แล้วถ้ำนี้จะเป็นถ้ำที่สุดอยู่แค่ประมาณนี้นะครับแล้วจะเป็นโพรงลึกชันขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นโพรงขึ้นไปแล้วก็จะมีค้างคาวนะครับอยู่นะครับอาศัยอยู่นะครับ อันนี้พญานาคนะครับเจ็ดเสียนนะครับลำตัวท่านนะครับเลื้อย นะครับเลื้อยแผ่พังพานนะครับงดงามวิจิตรศิลป์นะครับผมสุดๆนะครับ บนถ้ำนี้นะครับ ลูกขอพรนะครับองค์ปู่ นะครับให้ลูก ได้ประสบความสำเร็จ ในการทำช่อง YouTube มีคนติดตาม แล้วก็มีคนรัก นะครับ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ดังที่ลูกได้ปรารถนาตั้งใจไว้ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ อันนี้เราขอพรองค์ท่านเนาะ ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมไม่ได้ใช้ธูปนะครับซึ่งในถ้ำยังไม่มีธูปนะครับผม ก็คือเรายังสร้างอยู่นะฮะ เอาง่ายๆว่าเราคือยังทำอยู่ ยังสร้างข้างในถ้ำอยู่นะครับซึ่งยังยังยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดให้ กราบไหว้นะครับ ก็คือเราต้อง เสร็จทุกอย่างก่อนนะครับถึงจะเปิดถ้ำนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเข้าแต่วันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมขออนุญาตพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ให้ ได้ชมกันก่อนเลยครั้งแรกเลยนะฮะในถ้ำนี้อันนี้คือถ้ำนาคราชนะครับอำเภอแก่งคอยนะครับตำบลบึงทับกวางนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะ ฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับใครที่ผ่านแวะเวียนมานะครับ อำเภอแก่งคอยนะครับวัดถ้ำนาคราชนะครับ จับอ่า location มาเลยนะครับผม นะครับวิ่งมาที่ถ้ำนาคราชนะครับ วันนี้ผมเอาง่ายๆว่าผมเอาง่ายๆว่าผม โปรโมทเลยโปรโมทวัดเลยรีวิววัดเลยนะฮะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามและการสนับสนุนนะครับ ในช่องช่อง แบบได Official นะครับผม วันนี้เราอยู่กับองค์ปู่นะครับคำแสนนะครับเจ็ดเสียนนะครับแผ่บารมีแผ่พังพานนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราไม่มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้เราพาท่านผู้ชม มาถึงเป้าหมายแล้ว ได้พาท่านผู้ชมมาดูองค์ปู่องค์ท่านแล้วก็ขอให้ ทุกๆท่านร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับขอให้ เอฟ ซี เป็นแฟนแบบไหนนะครับที่ติดตามเป็นแฟนแบบไหนอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านทุกคน ขอให้รวยปังปังเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอให้ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้มีความสุขความเจริญกันทั่วๆหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมแบบได Official ขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ